แต่ว่าตรงนี้จะเป็นวิว นี่เป็นวิวสวนสาธารณะ จริงๆเราจองไว้เพื่อที่เราจะมาดูพลุกันนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้จะมีพลุมีคนหรือเปล่า เราสามารถให้เด็กไต่ออกมาเองได้นะคะ ในเว็บยูคอร์ดอ้าไต่ออกมาแล้วเฮ้ยน้องจิไต่ออกมาแล้วเป็นอะไรอ่ะ โอ้ค่ะวิวสวยมากเลยเนาะ
ดีมคิด
สวัสดีค่ะ วันนี้ดรีมคิดส์เจอนี่นะคะ มาอยู่กันที่ Novotel ค่ะ วันนี้เราจะมาเขาดาวน์ที่นี่นะคะ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2020 โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย
สวยมากเลย
อุ้ยนี่สวน เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่ Novotel นะคะ วันนี้เราจะมาเขาดาวน์กันที่นี่ ขึ้นมาชั้น 6 Novotel ประตูน้ำ
ดู
สนุกอะไรอะสนุกแล้วเหรอ
ไม่ดู
โอ้ย
ดู ดูแค่หน้าสิ
เอ้ยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยวินมัน เดี๋ยวเราไปดู วิวก่อน นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Novotel Platinum นะครับ นี่อันนี้เป็นคลองน้ำ เดี๋ยวให้ดูนะนี่เป็นสวน แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวเช็คอินก่อนนะคะ เราเช็คอินมาแล้วได้ห้อง3ห้อง มีห้อง Executive นะคะ ก็จะมากินเหล้าด้านนี้ได้ทั้งวันเลย เราก็จะมีชากาแฟ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องของเรากันที่เราจะนอนกับวิน วินห้องเราห้องนี้นะ ห้อง Exclusive อ่ะ เข้าไปดูห้อง 2009 นะ เปิดเข้ามาแล้ว โอ้โหกำลังร้อนเล่าร้อนเลย
เดี๋ยวอาบแดด
อันจริงๆห้องเรากำลังรับแดดเลยนะคะ นี่เข้ามาก็จะเจอเตียงใหญ่ โหเตียงใหญ่มากเลยอะ
ฮะ
ห้องจะคล้ายๆกัน
ฝั่งนี้มันรับแดด
แต่ว่าตรงนี้จะเป็นวิว นี่เป็นวิวสวนสาธารณะ จริงๆเราจองไว้เพื่อที่เราจะมาดูพลุกันนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้จะมีพลุมีคนหรือเปล่า
มีดีมดูพูได้เนี่ย
มาเขาดาวที่นี่นะ
อุ้ยกูมีรองเท้าวิ่งพอดีเลย
น่าวิ่งมาก แต่ก่อนไม่ใช่สวนอย่างนี้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เราจองเป็นห้องวิวสาธารณะไว้
อุ้ยวินเห็นเรือปะ
อู้มีเรือคลองน้ำดำด้วยครับ
นี่ของแสนแสบ อุ้ยแต่อันเนี้ยวิวสวยมากเลยนะแต่เขามีพลุอยู่
ใช่ เดี๋ยวรอดูพลุ เดี๋ยวคืนนี้พาดูพลุกันนะคะ ตรงนี้เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงบาร์ตรงนี้ เขามีชา มีกาแฟให้นะคะ ตัวนี้เป็น กาน้ำร้อน อันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟนะคะ เขามีมาให้2 cup เดี๋ยวเราลองชงกัน
นี่ไงมี
นี่ มี ที่รีดผ้าเหมือนกัน
มีอันนี้ด้วย
หรอ มีเตารีดเหมือนกันนะใช่ไหมครับ
อันนี้ด้วย
อุ้ยทำไมต้องไปรีวิวใกล้ขนาดนั้นด้วยอะ มีเตารีดแล้วก็มีตัวที่เรียงรองรีดผ้าให้ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำน่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละ ห้องน้ำกับห้องส้วมแยกกัน มองเข้าไปก็จะเห็นตรงที่อ่างล้างมือนะคะ ก็จะมีพวกที่เขาให้มา นี่เขามีแบบครบเลยเนาะ แชมพู conditioner shower gel body lotion แล้วก็เป็นสบู่ พวกแปรงสีฟัน ยาสีฟันอะไรก็มีให้นะ เนี่ย forgot something คือเขามีให้เผื่อเราลืมมันเนาะ ตรงนี้เป็นที่ทิ้งแมสเขามีที่ทิ้งแมสให้ด้วยนะเขาใส่ใจในความแมสของเรามาก
จริง
ดูดูเอาชอบ
อันนี้หอยทากเหรอ
ดู
อันนี้คือหอยทากเหรอ
หอยทากหอยทากไปดูวิวนู่นไป
หอยทากตัวอะไรวะ
ดูวิวด้วยกระดึบกระดึบไปดูวิวไป โอ้โห
นี่วันนี้นี่ใช้เที่ยวด้วยกันใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มันสะดวกมากเลยอะดูดิ นี่ไงสกายวอล์กที่มันต่อจากโรงแรมเรา นี่มันเดินเป็นราชประสงค์สกายวอล์กไปได้เลยนะ ถึงพารากอนถึงอะไรเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ซื้ออุ้ยนี่ไงนี่ไงเดอะมาร์เก็ตที่มันมีดองกี้
วินวิน วินเห็น Skytrain ไหม
สกายเทน
Skytrain เห็น Skytrain หน้านู่นรถไฟฟ้า
อุ้ย
เป็น
เหนียว
ปินชอบไหมครับ ตอนไหนพี่เขาจะเอาเตียงน้องจินมาให้
ให้กับ
ไม่รู้จัก นี่ ตอนนี้เราได้ baby cot มาแล้วนะคะ
ใช่เลย
โรงแรมเขาเอา baby cot มาให้เราแล้ว มันสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย น้องจีนไต่ออกมาเร็ว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อ่าฮะนี่ เราสามารถให้เด็กไต่ออกมาเองได้นะคะ ใน baby cot อ้าไต่ออกมาแล้วเฮ้ยน้องจีนไต่ออกมาแล้ว แล้วไม่อยากให้เขาออกเองแล้วก็ปิดไว้ ที่เขาให้มาก็จะมีครบเซตเลยนะคะ เป็นหมอนข้าง แล้วก็หมอน แล้วก็ผ้าห่ม โอเควินป้าเดี๋ยวเราไปหาป้าลุงกัน
โอ้ยน่าตีนด้วย
อะไรนะ
น่าตีนด้วย
น้องจีนไปด้วยกันไหมคะ
ไปครับ
ไปกันเถอะโอ้โหแต่ไม่ไปแล้วอย่างนี้
ไปเลย มามีอุ้มน่าตีน
ป๊าป๊าเดี๋ยวมานะ
โอเค
ป๊าป๊า
ครับ
หน้ามานะ
โอเคครับ
มันอยู่กับน่าตีน
โอเค
มันอยู่กับป้าอยู่ด้วย
โอเค
นี่เริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็น เดี๋ยวเรารอเขาดาวกัน ใช่ไหมเซ็นทรัลเวิลด์ก็มีคนเดินอยู่นิดหน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็เดินตาม ถ้าจะไปนะ ปกติถ้าเราจะไปเขาดาวนะ เราก็เดินตามราชประสงค์สกายวอล์กเนี่ยไปได้เลย แต่วันนี้เราน่าจะต้องเขาดาวอยู่นี่
ตีนนี่
เฮ้ย น้องจีน อยู่นี่เองเหรอคะ เฮ้ย
มันร้อน
มันร้อนนะน้องจีน
อันนู้นมันร้อน มัน ร้อน อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก
น้องจีน น้องจีนคะ ชอบไหมคะ ชอบค่ะ เฮ้ยมันบันเทิงขนาดนั้นเลยเหรอ มันบันเทิงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เคยซื้อเลย เคยซื้อเลย
มินอยากดูที่น้องจินเต้นเหรอ เฮ้ยน้องจินเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยค่ะวิวสวยมากเลยเนาะ โอ้ โอ้ย
โอ้โห
ไปกันไปกัน
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ